สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกม Zelda กับแนะนำ quest กันนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ข้างๆกับ เอ ไอ แล้วนะฮะเดี๋ยวบอกตำแหน่งกันก่อนนะครับ quest เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ตอนใต้ของหมู่บ้านฮาเตโนะตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็ลงมาทางใต้มาที่ เขตทะเลคิตาโนะตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมันจะอยู่ในโขดหินตรงนี้นะครับโอเคจุดที่วาร์ปมาก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับจากสถาบันวิจัยก็กระโดดลงมาได้เลยถ้าอยู่ตรงนี้มันอยู่กลางทะเลก็อาจจะเดินทางลำบากนะโอเคคุยกับมันเลย เอ๊ะมีคนมาแถวนี้ด้วยเหรอเนี่ยมันช่างแปลกใจจริงๆเลย
おう。
อ่ามาตอ้าวเคยเจอกันเหรอ <laughs> โอเคเราเหมือนเรามาเจอกันอีกแล้วนะก็เห็นไอ้ตัวแบบเนี้ยอยู่ตาม หลายพื้นที่นะฮะไม่รู้ว่าชื่อเดียวกันหรือเปล่าผมก็ไม่ไม่ได้จำชื่อมันด้วย อ่าแล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยมันมีสิ่งแปลกประหลาดอยู่อ่านะฮะ แถวแถวโขดหินด้านล่างอ่ะไหนเล่ามาสิ
おお。
อ่าขอบคุณมากเลยที่จะฟังเรื่องราวของผมนะฮะ อ่าแล้วก็เหมือนเดิมเล่นเพลงไปเล่าไปฮะ ก็มันบอกว่าเนี่ยฮะประมาณช่วง เวลา <laughs> ข้อความหายประมาณช่วงห้าโมงนะครับ ทะเลสีครามข้างล่างนะครับ โอเค ก็คือ quest นี้ เราจะต้องรอช่วงประมาณห้าโมงนะฮะแล้วก็ นี่ฮะใกล้ละห้าโมงละโอเคห้าโมงแล้วเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันวาบมาละ เนี่ยอ่า เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆแล้วนะอ่านี่ไงนี่ไงเมื่อคีมันจะมาตอนห้าโมงครับโอเค แล้วก็ วางมันลงไป ได้อะไรเอ่ยอ๋อได้เงินครับ โอเคแค่นี้เองนะฮะผ่านแล้ว <laughs> เป็น quest ที่ง่ายนะครับแต่อาจจะคิดว่ามันจะอาจจะเป็น quest ที่เราอาจจะตกหล่นก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เอ ไอ มันอยู่ที่กลางทะเลตรงนี้นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เอ๊ะมันจะอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยนะครับก็มาแนะนำกันนะฮะถึงแม้ว่า ของรางวัลเป็นแค่เงินสามร้อยก็สำคัญสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะ <laughs> ช่วงแรกหาเงินลำบากครับอ่าโอเคครับยังไงก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย